ครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าครับกับหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ
ครับผม
สวัสดีแบบปากปูครับ ตัวไปลายแม่ครับ ยังไม่ได้หานี่ตอดผมแล้วครับปากปูเลยแบบนี้ นี่ครับข้างนี้ครับตอดผม เดี๋ยวถ่ายให้มั้งครับ ครับพี่น้องครับครับดำๆครับ น้ำ น้ำหวานสูตรอยู่ครับ สดชมพูอยู่ ตอดผมปากปูเลยครับฝนตกครับ นิ่มจะดุครับ เดี๋ยวให้ปักเอาลงใหม่บ้างครับอีกสักครู่ นี่ครับพี่น้องครับหน้าปิดตาเลยครับ พับปักยางไปเบิ้งทั้งหมดครับให้ผมขึ้นมาเอาคนเดียวครับเดี๋ยว เอาไปเบิ้งข้างล่างครับ นี่ครับพี่น้องครับเอาลงมาแล้วครับ น้ำครับน้ำเต็มเลยครับ ห้างบนใหญ่ครับเบิ่งแต่น้ำครับ เต็มเลยครับโอ้ย ไปครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับหาห้างต่อไปครับ ครับพี่น้องครับ ห้างหนึ่งครับ ครับ ตัวมันออกเป็นเขาครับเขาห้างครับ มองไม่เห็นครับในพุ่มใหม่ครับเดี๋ยว เอาใหม่เบิ้งครับอีกสักครู่ครับ ครับพี่น้องครับเอาลงมาแล้วครับ หัวหนามครับ เป็นปากกาเลยครับหัวหนาม หัวหนามเท่าตอนแสง ห้างพอใดครับห้าง นี่ครับ ดูไปห้างใหญ่แก่ครับมดแดงมากวนครับมันดูดครับตรงนี้ขางครับแต่ตรงกลางพอใดอยู่ครับ ไปครับพี่น้องครับเก็บเสร็จถุงครับ ไปหาห้างต่อไป แจ๋วเลยครับห้างที่สอง นี่ครับพี่น้องครับอีกห้างหนึ่งครับ ในกอไผ่ครับ ห้างอ่อนครับแต่ผม ห้างอ่อนแต่เหมือนครับมาเบิ่งใหม่ครับเปลี่ยนนะครับ ทางออกมาครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกห้างหนึ่งครับขาวๆครับน้ำงามๆครับ นะครับ น้ำครับ เต็มปิดตาครับ ห้างที่สามครับห้าง ที่สามข้างของมันนี่ นะครับ ผ่านปากกำลังปีนไปอีกข้างหนึ่งครับ เปิดกอไผ่ว่าห้างใหญ่ครับว่าจะเอาให้ได้ครับ จุดความแต่งกลาง จุดความปันเอาผึ่งนี่ นะครับ นิ่มนูกดแบบนี้แหละครับใส่ขวดแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเอาลงมาครับสนใส่เวลานะครับ เดี๋ยวเหนียวเก็บใส่ถุงครับ นี่ครับพี่น้องครับลงมาครับ หางงามครับ หมดครับหัวหน้าปิดตาครับ นี่ครับปิดตาครับ ห้างน้อยอยู่กับขางกันครับพับปัก เอาลงมาครับนี่ครับห้างเนี่ยขอไปน้ำครับเอาไปย่างกินตอนแรกครับ นี่ครับเกสรครับพึ่ง โอ้โห ห่างหนห่างหลนโอ้ยเสียดายห่างขาดหลนครับ ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยว เอาน้ำหวานเก็บใส่ถุงครับมื้อนี้ก็ได้ประมาณหาห้างนี่ครับ ไปอัปเดตอยู่บ้านครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับมาเจออีกห้างหนึงครับห้างใหญ่นะครับครับ ขี่รถมาข้างทางว่าจะกลับบ้านครับเลาะมาครับ เจออีกห้างหนึงครับ ให้พระปักเฮ็ดครบครับ นี่ครับพี่น้องครับขึ้นมาข้างบนครับ มึงกับมันหวานครับอยู่กิ่งหน่อยๆอยู่กิ่งเครือครับ บักใหญ่เลยครับ ไปตัดลงไปข้างล่างครับให้พันปัก จับครับพันปักที่คนอยู่ข้างล่าง ครับขอตัดครับ นี่ครับพี่น้องครับเอาลงมาครับเบิ่งครับพี่น้องอุ้ย น้องหัวหวานครับอยู่กิ่งเครือครับ กิ่งเครืออ่อนๆครับตัดง่ายเลยครับ ฟูกกับมันนี่ หวานงามๆครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับ ให้ป้าเอาแม่ออกครับก่อนครับถ่ายเบิ่งอีกทีครับ นี่ครับพี่น้องครับเอาแม่ออกไปเลยครับ หั่งไงเลยครับ กวนหวานครับใหญ่ๆครับเบิ่งครับ โอ้อยู่กิ่งเครือครับ จับแบบนี้นะครับ งูค้อนโง่เลยครับเบิ่งจับหมองเครือ ไปครับเราเก็บใส่ถุงครับ จะเจออีกข้างเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับ ขี่รถกลับบ้านครับไปครับ นี่ครับพี่น้องครับกลับบ้านครับ ได้6ข้างครับ1 2 3 4 5 6ห้าง6ห้างห้างงามๆครับปิดตาเนี่ยห้างอ่อนเอามานำครับเบิ่งครับ นี่มาผ่านบางครับ กดไลค์กดแชร์ครับหนุ่มบ้านป่าใต้ จะผ่านคลิปแม่ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อันนี้เอาไปกินตอนแรงเอาไปกินครับแจมเบียร์ เนี่ยนี่กับพ่อแค่นี้ครับ นี่กับพ่อแค่นี้ครับพี่น้องครับอื่นจะไปหาไหมครับ ครับสวัสดีครับ